ลงมาซื้อกับข้าวพี่น้อง ลงมาซื้อกับข้าว
ยังบ่ทันได้สุก
มีแต่กระดูกแท้ทราย มีแต่กระดูก
นั่นยังว่าเด้อ ตัวนี้บ่ทันได้สุก
คาน เพิ่นบ่ทันได้สุกเนาะ
ใหม่
อุ่นเอา
ปิ้งใหม่
ปิ้งใหม่คือกันนั่นแหละค่ะ ปิ้งคนละเที่ยว
อุ่นเอา ตึกพิเศษ
คนกินบ่ได้
ปิ้งปลาอุ่น จับมาดูสาย อุ่นเอาให้มันฮ้อน กินไปแล้วก็กินโลด
ตัวนี้นะกูหากะกิน ตัวนี้แหละค่ะ
เดี๋ยวมันก็สุก เอาเฮ้ย
ใหญ่อยู่นะ
เอาเฮ้ย พวกนี้นี่มันฮ้างบ่ ทางลุ่มนี่มันฮ้างบ่
บ่มีคนจะกิน แต่เขาอะ คนอยู่เขาก็ว่าซ่อมแปลง
อันได้แกงหน่อไม้ขึ้นมาอยู่พี่น้อง ก็เลยมาซื้อปิ้งปลาขึ้นไปกินเนาะ <coughs> หลาปล่อยน้องเขาไปได้ <coughs> มันก็เกินน้อยอีหลี โพด โอ้ เอื้อยเอาไปเลย โอ้ เอื้อยพาไปขึ้นทางนั้น
ไปนี่คือข่าวมา หลักมันแล้ว
คักแล้วหั่นเนาะ โอ้ย จะแม่นเด้ ดื้อแท้เด้นี่ จับเอาน้องแหน่ลูก มันสิไปอันนั้นของเพิ่น
ไปหมอเลย
ละละ มันเกินเนาะ สองคนเขานี่ ไปไสอีกแล้วบักน้อยน่
ะ มี 10 ล้านเลย
ปวดหัวเลยว่ะกระเป๋า
10 ล้านลาวมี
ใครนะแม่สาย
ตี
ใครจะได้ที่เขา ถ่ายคลิปกัน ประกอบที่ได้หนึ่งหน่วย
เจ้าบ่กินบ่เอื้อย
มา มา
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้แน่นกระปุกเนาะ เอามาไขแล้วเอากระปุกใส่ถุงยางคือเก่าเด้อ ฮะ
เอาของตู้
แกงหน่อไม้ใส่เขียดทราย
ดีเลย
นะ แกงหน่อไม้ใส่เขียดทรายเด้อนะ
แฮงนั้นเพิ่นบ่อันกินตั้งแต่อันนั้นว่าแกงหน่อไม้แฮงอยากเลยบ่
ล้างมือก่อน
กินข้าว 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 ไอ้ปลาดุกกินข้าว จะกินปลาดุกบ่
มาเด้อพี่น้องเด้
วันนี้มาฝากท้องที่โรงพยาบาลพี่น้องมาค่ะ พาเขามา
ไปที่ฝากท้อง
ออกมาแล้วอัดเด้ออ้าย ย่านบักอันนี้เข้า
บ่แม่น มันกินข้าว
อันใดลูก โดย อยากล้างมือคือกัน สตอ อยากล้างมือ
ปลาดุก อันนี้ปลาดุก
อิ่มแล้วร้อย เอื้อยอิ่มแล้ว ไปตำเตียงเด้อลูก
ผมบ่มักซ้ำจะเจาะนี่นะ
โอ้ย
กินอยู่ทุ่งนา
เอาน้องแน่ลูก
ป่าแล้วไข่ก็อยู่ในโลโลนี่
อัดไว้เด้อ ออกมานะ อัดไว้
ซื้อ
มา
จะซื้อบ่
กูบอกตำบักถั่ว อ้าว กูซื้อมาแล้ว ไงมาซื้อตำบักถั่ว
เออ เราว่า
ซื้อตำบักถั่วกับปิ้งปลา
บ่
ร้อยล่างให้น้องอยู่
สบายดีสบายดีพี่น้องมามา
พี่น้อง
กินข้าว
โดนๆสิได้มาคบหน้าคบตาลูกหลานนั่น
อืม
จุ่มเจือคบหน้าคบตาได้หนึ่งหายากขนาดเนี้ย
โอ้ยากเด้อก็จะ
แล้วก็บ่อยากพ่ออีกได้แบบนี้นะ
เขาจะครบเลยไปเป็นอยู่
บ้านสีเขียวกับบ่มีแล้วเขาลงห่างเบิด
อย่าไปพังประตูห้องน้ำก็แล้วกัน
เลย
ในห้องน้ำ
มันอิ่มแล้ว
ยิ้มแล้วมันเหรอวะ
ไอ้ดอนคือบอกไปกิน
มามา
ยังอันนี้
หอมอยู่นะ หอมอยู่ป่ะ เออ
มาแม่ปิ้งปิ้งยังไง
ร้อยอยากป่ะ คืออยากน้องเขาป่ะ
อ้วนนั่นบ่
เออกระบะ
แล้วเด้อพี่น้องเดินลงมือให้ได้นี่นะ
ร้อยเอาน้องนะลูก
อ้าโต
เจ้าก็ซื้อที่ขาวเพื่อกัน
แกงหน่อไม้
แกงไม้ ใส่เขียดชาย
กินนะไม่ให้ดาวกินแล้ว
กินอยู่บ่ได้แล้วแกงหน่อไม้
แม่เพื่อนกันจะไปไหน
ยังไง
สิเห็นแต่บักอันนี้แต่ผ่านไปผ่านมาในกบ
สีมือไผนี่แกงหน่อไม้
เจดำ
เอาน้องออกนอกก็ได้นะ
อีร้อยอิ่มแล้ว
ขอบใจหลายๆเด้อแกงหน่อไม้
เอาน้องออกนอกไป
พามันย่างอยู่บันไดผู้เด้อ
เตรียมแกงหน่อไม้มาส่งได้เลย
โอ้นั่นนี่ถิ่มมันไว้นะอีดำผม
ไปคุยเขียดชายเพื่อจะได้กินนี่
เนาะร้อยน้องตกตะนางนะ น้องสิตกตะนาง
ไปกิน
ไปเอาน้อง
มึงอีหยังกระเดกกระโดด
นั่นน่ะนะ
นี่ว่า
เดี๋ยว
นี่ก็บ่อยู่ดอก
มันกระเดียกกระโดดเถอะ
ตัวเห็น
ปิ้งกบน้องสลาผักมาให้เอื้อย
อืม
ร้านมันยัง
อีเอื้อยด้วยน้องสลาได้ปีกโมโหอีเวอร์ถือลงมาเมื่อเช้านี่
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ขอเก็บโต๊ะก่อน
มาเอามา
มันตายเบิดแล้วกบนั่นก็สิได้ตัวเดียวน่ะ
มามาทำน้อย
เวลาเนี้เนาะ
กบคุณยังตายเหรอ
ผู้มาเยี่ยมกับหิ้วข่าว FC กับยาวากันเด้อจะหน่อยว่าโอ้ยมากินอ่างน้องน้ำ
เฮ้ยกินเนี่ยปิ้งปลาน่ะเองเห็นมันเป็นตาแซ่บเองเลยซื้อขึ้นมา
สงสารเด้ผมว่า แนวมันพี่น้องเอ้ย
ไป
ใส่แดงว่าก้างลายก้างลายก็อย่างมันแซ่บอ่ะ
ที่แรกว่าสิเอาอุบเอากลางลายกินเนี่ย
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องสบายดี กินแกงหน่อไม้
ละเอียดใช่
แซ่บ
ขอบใจละลายเลยดำ
ใช้ต่ำนะ บ่
คือบอกเขากินสไลด์
โอ้จักสิกินได้แนวใดนี่น่ะ
ใช้ต่ำทั่วเจ้าน่ะเอามาใส่รถ
ซ้ำกันกับบักฮำมาโลด
มันเป็นหยัง มันเป็นหยัง
มันบ่แซ่บบ่
ถ้ามาอยู่ว่างหันนะอีตาผู้ชายตามแซ่บแซ่บ
อันนี้ผู้สาวตามจะสีแสบหรือบ่เลยเปลี่ยนคน
อันนี้ไปหาเลาะละหาลาบ่เห็นแม่อีตาผู้ชายนะ
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าตำ
มาซื้อตอนมาคือกันแซ่บแต่มามันนี้ก็เลยซื้ออีก
โอ้เที่ยวออกเที่ยวข่าวอยู่ลอย ไปเบิ่งน้องคุณว่า
มองไปมา
หมอมาเฮ้ย
หมอเพิ่นมา
คนละแบบบ่
คนละแบบ คนละแบบ
แบบนี้
น้ำมันสดบ่หรืออะไร
ถ้าจะทำมาเพียเอ้ย
คน
กำลังสนทนากับหมออยู่
ยังก็ โอ้ยกันหน่อไม้ไปหามานี่แหละ จักสดบ่สดแหละเนาะ
เบิก
คนเฒ่าไปหา
อืม
บุษดมันได้แล้วเนาะ ลูกสองลูกสามลูกสี่
อืม
เพราะว่าเขาก็จะได้ยา ดีเนี่ย
เข้ามาบ้านก็จักหากระลุกมาวังแจ้งเนาะลืม
ครับปัญญัง
เขางามเขามาบาดผัดหวด คันเขามาบาดนะเวลาเสิร์นะบ่ต้องหวดน้ำหนึ่งโลด
อย่างน้อย
มันจังบ่ขึ้น
ลูกแล้วลูกแล้วก็ไหลแมวเลยลืมมา
พี่น้องเอ้ยลูกหลานกันไหลกันอยู่เนาะโอ้โห
แมวขาว
มึงอย่ามึงเสื้อแมวมึง
มันจะครบสิ
ครบแก้มือเมื่อ
ครบเป็นเลือดแตกเลือดแตก
มันพูดนะ ตัวมายังเกดำมันจับ
มอนอยู่ป่าว่าเออ ตัวห้าวขาดาว แมวตัว
หวาน
หมักกับ
เอากับของนางหมากสมหวาน
โอ้โหต้องเข้ากับสารเมื่อไร
ง่วงอยู่เหรอ
มื้อนี้เสียงนะเอ้ยนอน เสียงไอ้ลุงกับเสียงบักไก่
ไหลกันอ่ะ คนป่วยบริโนอนพอดี
ซ้ำก็เจ้าสิป้อย ป้อยในใจเลยป้อยในห้อง
ลูกพี่แม่ไปได้เหรอแล้ว
กระสร้างบ่ได้มาคู่มือดอกจะน้อยประนามกับเมื่อก็บ่ได้มาแล้ว
โอ้ยจะขึ้นไปจบโอ้ยหน้ามือก็ขึ้นมาได้ยากลายว่ะ
ไป
ดำ
ดำ
มองสุดน้ำกันหมูหาเพาะ
บ้านไหน
ดูกันเลย เดี๋ยวใครนะเดี๋ยวเขากำลังหูไปไหนมันเลยหาแดงเขาไหน
อันลูกเคยแหละนะแดงนะเมื่อแล้ว
เมื่อไหร่เมื่อถึงมา
อืม
แต่แล้วเห็นพี่อ่างว่าว่า
เกิดประวัติ
ก็ว่ามันคือจะก็เป็นส่งขึ้นหวิง
ใช่
ลูกจีนอะไรลูกเคยมันพอยางโยงโยกโยงขวามา
เออ
มันบ่ได้เป็นหยังมันปวดหัว
มันปวดมันดังร้านมันเลยปวด
อืม
เก่งนี่นะ
เสียงบักหำแน่น่ะ
โอ้ย แล้วกองว่าเหมือนว่า
อืม
กับหมอ
แนวนั้นแล้วเมื่อคืนนี่กับป้าจอมมันยังงึ้งกันแนวนั้นเลยเอ้ยนอน
หมูเหรอ
ห้องเขาเจ้า เขาเจ้าไปเอายามา
เอาไปดูกินไปกูโต
เอาได้อยุโจกนะพัวไปซื้อให้เมื่อกี้เนี่ย บ่ได้อยุโจก
ตรงนี้ไม่ได้
โอ้ปังคือไงบ่
โอ้คือง่ายแล้ว
เอาพ่อ
ตัวนี้ผมมีเวลา
กินจอ
ร้อยอย่าให้น้องห้องและติลูก
เขากินข้าวไม่ไหวแล้ว
เอาน้องเขามาแล้วอัดประตูไว้พาน้องเขามาแล้วอัดประตูไว้
แม่เรือแตกเนาะ
ระวังมันอันหนีบมือน้องเด้อของเอื้อยบ่เขาเอามานำ
ไว้ไม่รู้
แรงมันชั้นสามเจ้าก็ขึ้นมันก็ขึ้นเดียว